สวัสดีครับที่เด็ดแต่ลอดดากนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 7 กรกฎาคมนะครับวันที่ 7 เดือน 7 นะครับวันนี้ฟุตบอลยูโร เขาได้แชมป์โลกนะครับหลังจาก เต็มที่คือตกมาแต่ ที่สุดแล้วนะครับอังกฤษไม่พลาดครับอย่างน้อย1ประตูมีแน่ๆครับเชียร์ลุ้นประตูที่2ของทีมชาติอังกฤษดีกว่าครับนาทีนี้ครับโอ้โหมันไม่มีอะไรต้องพลิกแล้วครับอังกฤษไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกเลยนะครับมีคู่น่าสนใจ 2-3 คู่นะครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันคู่แรกนะครับลูโดโกเลสนะครับทีมจากบัลแกเรียนะครับทีมแชมป์บัลแกเรียเจอกับชัคติยอร์ครับแชมป์ของเบลารุสนะครับ ลูโกเลสเนี่ยจะเป็นทีมบัลแกเรียก็จริงแต่ว่าพวกเขามีนักเตะ โหแบบบราซิลมี 2-3 คนนะครับมีโครเอเชียมีเซเนกัลมีคองโกนะครับมีสเปนมีฮอลแลนด์นะครับมี เป็นนักเตะเรียกว่าผสมนะครับหลายๆประเทศเลยโปรตุเกสก็มีนะครับ ชื่อชั้นอาจจะเป็น บัลแกเรียก็จริงแต่ว่าเป็นนักเตะรวมหลายชาตินะครับใช้ได้ครับลูโดโกเลตนะครับ มีโอกาสลุ้นยิงชักติยอขาดนะครับเชียร์ลูโดโกเลตดีกว่าครับ ต่อมาครับ จะเป็น มัลโม่นะครับมัลโม่ของสวีเดนนะครับเจอกับริก้า FC ของลัตเวียครับต้องบอกว่า จริงบอลห่างชั้นกันเยอะนะครับแล้วก็บอล รอบนัดเย่าเยือนแบบนี้เจ้าถิ่นที่เหนือกว่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยิงขาดกันไปเลยครับวัดใจมัลโม่ไปเลยครับนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีกคู่ครับเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับในรอบนี้ครับ เป็นทีมใหญ่นะครับดินาโมซาเกร็บนะครับเจอกับวาลู แชมป์โครเอเชียเจอกับแชมป์ของไอซ์แลนด์นะครับ ดินาโมซาเกร็บเนี่ยไม่มีนักเตะตัวหลักอยู่ 2 คนนะครับบรูโน่เพชรโควิดกองหน้าซึ่งติดทีมชาติโครเอเชียไปนะครับน่าจะยังได้พักอยู่นะครับแล้วก็ โทมิสลาฟออซิตนะครับก็เป็นปีกตัวเก่งนะครับยังน่าจะได้พักอยู่นะครับหลังจากที่ไปกำศึกยูโรมานะครับช่วยทีมชาติโครเอเชียนะครับแต่ว่าโอ้โหขุมกำลังของดินาโมซาเกร็บเนี่ยเยอะมากๆครับดูแล้วยังไงก็เหนือกว่าทางวาลูเยอะครับเชียร์ดินาโมซาเกร็บไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเน้นไปที่ทีมที่เป็นต่อหมดเลยนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับมัลโม่นะครับดินาโมซาเกร็บนะครับแล้วก็ ลูโดโกเรตนะครับก็ขอทุกท่านเชียร์บอลกันอย่างความสุขนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ